สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ SuchiRa หกสามสี่ Tarot นะคะสำหรับวันนี้จะเป็นการอ่านไพ่ประจำรายเดือนนะคะ ให้กับชาวลัคนาราศีตุลนะเอ่อเป็นการดูดวง แบบตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นการแบ่งวันที่ก็จะเป็นการแบ่งวันที่แบบตะวันตก ชาวลัคนาราศีตุลในคลิปนี้นะคะ ตั้งแต่วัน สำหรับท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม เดือนกันยาเนาะจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม เดือนตุลาคมนะคะสำหรับท่านที่เกิดลัคนาราศีตุลนะคะ ก็สามารถดูได้เช่นกัน หรือว่ามีดาวจันทร์ตุลนะคะ ก็ดูได้นะ เพราะว่าเราจะดูเรื่องราวของความรักด้วยนะคะสำหรับคนที่มีความรักมีประเด็นนะคะ ก็ดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าดูแล้วพลังงานดีนะคะ พลังงานไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ต่ายก็จะย้ายไปดูเรื่องการเงินแล้วก็การงานให้นะคะเอามาเริ่มกันเลยนะคะ ขออนุญาตเปิดพลังงานให้กับชาวลัคนาราศีตุลที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้นะคะ ขอดูราศีตุลในวันนี้นะคะ โอ้ ฉลาดปราดเปรื่อง คุณเจอคำตอบที่คุณต้องการแล้ว อ่ะ มาสิจะไปไหนต่อนะ ดูแล้วพลังงานดีนะคะ คุณเจอคำตอบแล้วค่ะ สิ่งที่คุณมองหา สิ่งที่คุณตามหามาเนิ่นนาน คุณเจอคำตอบแล้ว คุณก็รู้แล้วนะคะ โอเค คุณอาจจะมีความรักแล้วล่ะ แต่ว่านะ คุณถึงแบบ คุณเจอคำตอบว่าคุณไม่อยากโสดต่อไปแล้ว การอยู่คนเดียวแบบนี้อาจจะไม่ใช่เวของคุณแล้วนะคะ หรือคุณไปเจอใครหรือเปล่า ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากค้นหาตัวตนของตัวเองนะคะ เนี่ยไม่ได้อยากเป็นพ่อมาลัยลอยชายแม่มาลัยลอยชายต่อไปแล้วนะ ไม่ได้มองหาโอกาสใหม่ๆ หรือมองหาโอกาสใดๆ เป็นการมองหาโอกาสที่อยู่ตรงหน้า เป็นการหาคำตอบในสิ่งที่กำลังเผชิญอยู่ เพื่อที่จะให้ไปสู่อีกจุดหนึ่งนะคะ ก็แต่ว่าน่าจะเป็นเรื่องของความรักนะ ไหนดูสิ ดูอีกสักสองใบนะคะ พลังงานของคุณนี่เกี่ยวกับเรื่องของความรักหรือเปล่าคะ ขอพลังงานของคุณหน่อยค่ะ หรือคุณเพิ่งออกจากงานหรือเปล่า หรือปฏิเสธโอกาสในเรื่องของการงานการเงินไหมนะคะ แล้วไปบวชหรือเปล่า โอ้ยคนบวชเขาคงไม่มาดูหรอกเนาะ เออ อ่ะโอเค เออจริงๆอ่ะ เหมือนคุณปฏิเสธมากกว่า เพื่อที่จะ ให้ตัวเองสมดุล ในความรู้สึก แล้วก็สมดุลในพลังงาน หรือ ปฏิเสธเพราะว่า คุณต้องรักษาอะไรบางอย่างไว้ อ่ะ มาดู <laughs> โจทย์เริ่มยากแล้วสิทีนี้ ไม่รู้ว่าคุณต้องการอะไรจริงๆแล้วนะทีนี้อ่ะ ปฏิเสธทั้งโอกาส ปฏิเสธทั้งความรักนะคะ หรือว่าคุณถูกปฏิเสธมาหรือเปล่านะ อ่ะ แต่ไม่เป็นไร เรายังมีพลังงานดีๆสองใบที่ขึ้นในตัวคุณ คือพลังงานที่คิดบวก แล้วก็พลังงานที่ค่อนข้างฉลาดนะคะ ฉลาดที่จะเลือกอ่ะ อืม คุณฉลาดที่จะเลือก คุณไม่ได้เอาความรู้สึกหรือว่าไอ้สิ่งต่างๆ วัตถุนิยมต่างๆเหล่านั้นนะคะ ขึ้นมาเหนือคุณอ่ะ ดูแล้วแบบ อืม ก็โอเคนะ อ่ะ มาดูกันซิว่าคนที่คุณมาถามถึงคนที่คุณมีประเด็นหรือว่าคนที่สร้างเรื่องสร้างราวให้กับคุณเนี่ย ตัวเขานะคะ มีพลังงานยังไงบ้าง อืม โอ้ เอ๊ะ หรือว่าเขาอะมาขอความรักจากคุณหรือเปล่า แล้วคุณปฏิเสธเขาไหม เพราะว่าดูเหมือนเขาจะรักล้นใจนะคะ ไม่ยอมแพ้ด้วยนะ หรือแต่ตอนนี้เหมือนเขาจะเริ่มท้อๆแล้วหรือเปล่านะคะ หมดแรงหมดพลัง อ่ะ ขออีกสักสองใบตัวเขาเป็นยังไงบ้างคะ คนที่ชาวลัคนาราศีตุลมาถามถึง อืม เขาอยากปักหลักที่คุณน่ะ แต่คุณมองหาอะไรอ่ะ <laughs> นึกถึงคลิปนั้นเลยอ่ะ ได้ข่าวว่าไม่มีตังค์ใช่ไหมอ่ะ <laughs> ได้ข่าวว่าสิ้นเดือนแล้ว เออ เขาอยากปักหลักแบบนั้นอ่ะ เขาอยากแบบ อืม เอาไหม สามพัน จะตอบแทนอะไรก็ตอบแทนมาน่ะ เออ คลิปนั้น <laughs> ทำไมเป็นแบบนี้ เออ ทำไมแต่นึกถึงคลิปนั้นนะคะ เขาชอบคุณหรือเปล่า มีคนมาชอบคุณ แต่คุณไม่ชอบใครอย่างนี้ไหม หรือคุณไม่ได้ชอบเขาอย่างนี้ไหม เออ แต่ว่าเขารักคุณ เขาชอบคุณนะ หรือว่าคุณรู้สึกว่ามีความขัดแย้งนะคะว่า ไม่อะ คุณอยากอยู่คนเดียวหรือเปล่า แต่คุณก็ไม่ได้อยากเป็นโสดอย่างนี้ไหม เออ มันดูขัดแย้งขัดแย้งในความรู้สึกแล้วก็พลังงานนิดนึงนะคะ <laughs> เดี๋ยว อ่ะ เดี๋ยวกระต่ายขออนุญาตนะคะ เปิดสถานการณ์ของชาวลัคนาราศีตุลนะคะว่า เอ่อ สถานการณ์ระหว่างคุณกับคนคนนี้นะคะ เขาอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำก็ได้ ธาตุไฟก็ได้นะคะ มีสอง อ่ะ มีความรักนะคะ มีความรักมาให้ <laughs> มีความรักมาฝาก เขาอะชอบคุณ เขารักคุณ รักที่คุณรักตัวเอง อืม คุณอะรักตัวเอง คุณเลยแบบ คุณไม่ได้ง่าย คุณไม่ได้แบบพิจารณาอะไรง่ายๆ หรือเป็น คุณเป็นคนที่ตามจีบยากอย่างนี้ก็ได้ แต่เขาอะอยากจีบคุณ หรือเป็นคนที่เคยมาให้ความหวังกันแล้วมันก็จบไป แล้วก็อยากวนกลับมาเริ่มต้นใหม่อย่างนี้หรือเปล่า แต่ก่อนเป็นคนที่มีอีโก้คุณมาก เป็นคนที่มีความลับกับคุณมากนะคะ แต่ว่าณตอนนี้เขาค่อนข้างเปิดเผยแล้วอยากมาเริ่มต้นใหม่กับคุณไหมนะคะ Picture นะคะ looking at picture missing เห็นไหม แสดงว่าเป็นคนที่เคยจบกันไป เป็นคนที่แบบเคยจีบกันนั่นแหละ แต่ว่าคุณน่ะปล่อยเขาไปแล้วหรือเปล่า ปฏิเสธเขาไปนะคะ เขาเลยมีการวนกลับเข้ามาอย่างนี้ไหม อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวแต่จะไปดูนะคะ ว่าตัวเขาเนี่ยรู้สึกกับคุณยังไงอีกนะคะ อันนี้มันเป็นเพียงพลังงานของเขานะ ดูซิว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยเป็นยังไงนะคะ อืม ขอ ขอไพ่นะคะ แต่ดูแล้วเนี่ยเหมือนความสัมพันธ์มันเคยเกิดขึ้นแล้วนะ แล้วมันก็จบลงไป คุณปฏิเสธ หรือว่าคุณโดนปฏิเสธนี้ก็ได้ แต่คุณไม่สนใจ คุณไปข้างหน้ากับชีวิต แล้วก็ไปมองหาความสงบก็ได้ คุณอาจจะต้องการความสงบ อ่า ความสงบ ปราศจากคนคนนี้หรือเปล่านะคะ ดูซิว่าตอนนี้เขารู้สึกนึกคิดยังไงกับชาวลัคนาราศีตุล โอ้ย เขามีความสุขมากๆ จากอดีตที่ผ่านมา แล้วก็ความสุขนั้นมันยังอยู่ เขาอยากเคาะโลงอะ อยากเคาะให้มันเกิดขึ้นอีก ความ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาที่มันจบไปหรือว่าตายไป เขาอยากเคาะแล้วก็กลับมาให้มันเป็นความสุขแบบนี้นะคะ เขารู้แหละว่าเขาทิ้งโอกาสนั้นไป เขารู้ว่าคุณ คุณปฏิเสธเขาก็ได้ หรือเขาปฏิเสธคุณก็ได้ แต่เขาไม่ยอมแพ้นะ อืม มัน มันมีความเครียดเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ หรือว่ามีความกลัวในเรื่องของความสัมพันธ์ แต่ตอนนี้ไม่กลัวแล้วนะคะ พร้อมที่จะเดินหน้า แต่ว่าก็หาโอกาสยังไม่ได้ แต่ความสุขมันยังอยู่ตรงนั้นน่ะ เขาปฏิเสธ หรือว่าเขาหนีความสุขตรงนี้ไม่ได้นะคะ เขาลืมความสุขตรงนี้ไม่ได้ มันเลยทำให้เขาแบบอยากวนกลับเข้ามาใหม่ อยากมาปักหลักที่คุณ เนี่ยเขาส่องคุณตลอดเลยนะคะ เขาส่องคุณในโซเชียลมีเดียหรือว่าตามสืบตามส่องงี้ก็ได้นะคะ มีคนสืบ มีคนช่วยสืบ มีคนช่วยส่องงี้ก็ได้ ว่าคุณทำอะไรอยู่ คุณมีครอบครัวแล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ย แต่เออเขาก็โล่งใจอย่างหนึ่งว่าคุณน่ะยังเป็นโสด แต่ความโสดของคุณก็เหมือนคุณไปแต่งงานกับตัวเองยังไงก็ไม่รู้นะคะ เออเขารู้สึกว่าเขาเข้าหาคุณ เข้าถึงคุณยากนะ อ่ะคราวนี้เรามาดูกันดีกว่านะคะว่า เออ เขาจะมีการ take action อะไรไหมนะคะ เขาจะมีการ take action อะไรไหม เขาจะมีการ take action อะไรไหมในความสัมพันธ์นี้ อุ้ย เขาน่ะแบบ คือเขารู้ว่าเขาน่ะติด ติด ติดใจ ติดพัน ติดบ่วงอยู่กับคุณ คือเขาไปไหนยังไม่รอด ไปไหนยังไม่ได้ แต่ว่าการที่จะ take action เข้าหาคุณมันก็ไม่ได้ง่าย เพราะเหมือนคุณก็ คือคุณอยู่ได้ คุณมีความสมดุลในตัวเอง คุณ คุณรักษาตัวเอง สิ่งที่เคยผ่านมาคือคุณปล่อยผ่านไป คุณไม่ได้ commit กับใคร แต่คุณก็ เอ่อ ไม่ได้เปิดใจให้ใคร มันเป็นลักษณะของการที่คุณปิดตัวเงียบ เก็บตัวเงียบนะคะ ไปศึกษาหรือไปเรียนรู้อะไรบางอย่าง หรือจริงๆแล้วคุณก็ไปศึกษาธรรมะจริงๆก็ได้นะ มันเลยเกิดทางสว่างบางอย่าง แล้วก็เป็นกลายเป็นว่าพลังงานที่เป็นอะไรที่เป็น karmic karma ต่างๆ toxic ต่างๆ กลายเป็นว่าเหมือนเขาคนเดียวที่ยังคิดถึงเรื่องพวกนี้อยู่นะคะ เออ <laughs> ดูเหมือนว่าเขาจะแบบ เขาจะสืบจะส่องนั่นแหละนะคะ ตามสืบตามส่องอยู่ ไม่รู้ว่าจะเข้าหายังไงดีนะ ดูอีกซิว่าเขาจะยังไงอีก เขาจะมาขอโทษนะ ถ้าคุณรอคำขอโทษหรือว่าคุณไม่ได้รอนะคะ ไม่รู้ล่ะ แต่คำพูดที่เขาจะต้องพูดคือเขารู้แค่ว่าเขาจะต้องขอโทษหรือว่าขอ ขอทำความรู้จักอีกครั้งหนึ่งก็ได้ เพราะว่าทุกอย่างมันยังไม่จบในฝั่งของเขานะคะ ถ้าคุณคิดว่าฝั่งของคุณจบแล้วคุณไม่ต้องการ คุณสามารถที่จะ ปฏิเสธเข้าไปได้เลย แต่ถ้าคุณยังรู้สึกว่าเออเรายังพอคุยกันได้ อยากให้โอกาสเขาก็ให้ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าดูแล้วแนวโน้มเนี่ยเขาจะไม่กลับมาเป็นคนเดิมแล้วนะ เขาจะไม่แบบกลับมาทะเลาะกับคุณหรือว่าเอาอะไรที่มัน toxic toxic มาใส่คุณ แต่พลังงานของเขาก็ยังมี Devil อยู่นะ เขาอาจจะเป็นชาวราศีมังกรก็ได้นะคะ แต่ว่าความ toxic ยังติดตัวเขาอยู่ ยังมีอยู่หรืออะไรที่เขายังติดพันติดบ่วง หรือว่าเป็นกรรมของเขามันก็ยังจะตามมาอยู่นะ อืม แต่ว่าก็ดูไป เคส by เคส ละกันนะคะเอามาดูแล้วกันนะคะว่าแนวโน้มในความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ แนวโน้มในสถานการณ์ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงบ้างของชาวลัคนาราศีตุลกับคนคนนี้นะคะ อืม คุณน่ะจะยังรักษาสเปซแต่คุณก็ไม่ได้แบบปิดกั้นเขาขนาดนั้น คุณก็เปิดใจนะคะ ถ้าเขาแบบเข้ามาหรือว่าพูดอะไรเนี่ย คือคุณก็ใช้ชีวิตของคุณไปแหละนะคะ มองถึงอนาคตข้างหน้า แต่ถ้าเขาแบบเข้ามาเยอะกับคุณจนเกินไป คุณก็อาจจะปฏิเสธนะคะ แต่ว่าเหมือนเขาจะรู้ว่าเขาควรจะเข้าหาคุณยังไง เพราะว่าเขาเคยรู้จักคุณมาก่อน คุณมีสเปซใช่ไหม ไม่เป็นไร เขาจะไม่ยุ่งสเปซคุณ แต่เขาจะพยายามหลอกล่อคุณให้เข้ามาอยู่ในสเปซเขา <laughs> นะคะ เออเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แบบไม่เป็นไร สี่เหรียญของเธอเธอเก็บไว้เลยจ้าที่รัก นี่ฉันมีอีกอันนึง เธอมาเอาของเราได้นะ หรือว่า เออ เธอจะมาหาเราก็ได้นะ อะไรแบบนี้ คือเขารอที่จะให้คุณอะเหมือนเขาล่อล่อให้คุณเข้ามาติดกับดักนะคะ เออเขาอาจจะมีการพูดหรือว่าคุยกับคุณเรื่องอนาคตอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะให้คุณเห็นภาพในอนาคตที่มีระหว่างคุณกับเขา แต่คุณก็ดูเหมือนคุณจะไม่ค่อยเชื่อเขาหรอกนะ แต่คุณก็จะเปิดใจรับฟังนะคะ อืมเพราะจริงๆแล้วคุณไปได้คำตอบมาแล้วอะว่าคุณต้องการอะไรนะคะ มันก็เลยเหมือนกับว่ามีเขาก็ได้ไม่มีก็ได้ คุณแบบนั้นเลย โอ้ <laughs> อะดูแนวโน้มแล้วดีนะอะดูแนวโน้มแล้วเหมือนจะมีคน in love อีกครั้งหนึ่งแหละ ไม่รู้ว่าเขาหรือคุณนะ หรืออาจจะเป็นเขาก็ได้ที่ยัง in love กับคุณนะคะ แล้วก็ยังอยากที่จะวนเวียนกลับมา แล้วก็สร้างบรรยากาศอีกครั้งหนึ่ง เขาอาจจะมีการเชิญคุณไปที่บ้านเขาหรือว่าบ้านใหม่ของเขาอย่างนี้ก็ได้นะ ซึ่งมันแบบดูแล้วมันก็ ดูเปิดเผย ดูปลอดภัย นะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวอะไรมาก มองดูว่าเขาจะอยากให้เราไปในพื้นที่ของเขา คือเขาจะเคารพในพื้นที่ของคุณ แต่เมื่อไหร่ที่คุณอยากเข้าไปในพื้นที่ของเขาหรือใจหัวใจของเขาเนี่ย แต่มองว่าเหมือนเขาหัวใจเขาเปิดกว้าง เนาะ พร้อมที่จะให้พร้อมที่จะดูแล แล้วก็มีการขอโทษ เชื่อคำพูดของเขาได้นะคะ เพราะว่าดูแล้ว intention ของเขาค่อนข้างดี แต่ติดอยู่ใบเดียวนั่นแหละ คือไพ่ The Wheel เอ่อ ไพ่ The Devil นะคะ ถ้าไพ่ The Devil นั้นเป็นอะไรที่เขาไม่ได้แบบเป็นคน toxic หรืออะไร กระต่ายมองว่าอาจจะเป็นความตั้งใจที่มันชัดเจนของเขาก็ได้ commit นะคะ กับการกับสิ่งที่เขาจะทำ เพราะเวลาที่ราศีมังกรทำอะไร เขาจะทำอะไรที่แบบเขาจะเปลี่ยนแปลงยากนะคะ เขาจะเวลาที่เขารักใครเขาก็รักมาก หลงมากอะไรประมาณนั้นนะคะ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มองดูว่าเขาอะรอเวลาที่คุณอะจะเดินเข้ามาในจุดที่เขามี เพราะเขาอยากจะแชร์กับคุณนะคะ คุณตัดสินใจได้ Free will นะคะว่าคุณจะเลือกเดินกลับไป หรือว่าคุณจะเลือกไปข้างหน้ากับชีวิตก็ได้ ด้วยเช่นกันนะ ไปได้ทั้งสองทาง fair fair win win นะคะ เพราะว่าคุณเป็น The Hermit แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณมองเห็นทางสว่าง แล้วคุณก็มองเห็นทางที่ตัวเองต้องการ คุณสามารถเลือกได้เลยนะคะเอามาแอบดูเรื่องการงานการเงินนิดนึงกระต่ายอ่านรวมๆนะคะ การงานกับการเงินว่าไพ่ใบชานะคะ อยากจะบอกอะไรให้กับชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ขอไพ่ใบชา Crown นะคะ Honor and respect will come to you น่าจะเป็นเรื่องของที่ทำงานนะคะ เขาอาจจะมีการยกย่องนะคะ คุณอาจจะได้เลื่อนตำแหน่งนี้ก็ได้ เป็นที่นับหน้าถือตาของคนทั่วไป หรือผลงานของคุณมันจะประจักษ์ชัดเจนต่อคนอื่น แล้วมันทำให้คนอื่นเนี่ยค่อนข้างที่จะเกรงใจคุณนะคะ Someone will try to make you do something against your will นะคะ มันจะมีบางคนบางกลุ่มแหละที่อิจฉา แล้วก็จะเข้ามาในรูปแบบของ frenemy นะคะ เป็นเพื่อน แต่ว่าจะพยายามหลอกล่อให้คุณนะคะ โน้มน้าวจิตใจคุณให้คุณไม่ทำสิ่งที่คุณควรจะทำ แล้วมันทำให้คุณเหมือนต่อต้านตัวเอง หรือพูดอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกต่อต้านตัวเอง หรือต่อต้านในสิ่งที่ตัวเองทำนะคะ Harp นะคะ Great happiness แต่ว่าพวกเขาก็ทำอะไรคุณไม่ได้หรอก เพราะเสียงในหัวใจของคุณมันดังกว่า คุณรู้ว่าต้องทำอะไร เพราะคุณเป็น The Hermit มาตั้งแต่แรกแล้ว แต่มองว่าคุณจะก้าวข้ามผ่านไอ้คนเหล่านี้ไปได้ แล้วก็ไปเจอความสุขในวันข้างหน้า หรือโอกาสข้างหน้าที่จะมาถึงก็ได้นะคะ Staff นะคะ you will be taken care of at different times นะคะ คุณจะมันจะต่อให้มีคนเหล่านี้ใช่ไหมในที่ทำงานหรือที่ที่คุณอยู่เนี่ย มันพวกเนี้ยเป็นคนที่แค่อิจฉา แต่อาจจะไม่ได้เกลียดคุณนะคะ เป็นเพื่อนนี่แหละ เป็น frenemy นี่แหละ แต่ว่าก็มีคนอีกกลุ่มนึงนะคะ ที่เป็นคนที่ภักดีกับคุณนะคะ เชื่อเชื่อใจคุณแล้วก็เดินตามทางของคุณ ถ้าสมมุติคุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้าอย่างเงี้ย คนเหล่านี้จะอยู่ในฝั่งของคุณแล้วก็ช่วยเหลือคุณในการทำงานนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่ามันจะดูแบบยุ่งยากคนเหล่านี้จะช่วยให้ให้มันมันผ่อนคลายลง สมมติมีงานด่วนเข้ามาแล้วเป็นงานยากเงี้ย คนเหล่านี้จะเข้ามาช่วยเหลือทันที take action นะคะ Bull นะคะ do not back down from opposition นะคะ show strength and fortitude นะคะ เขาบอกว่าอย่างนี้เลยค่ะ เป็นแบบคนที่แข็งกร้าวขึ้นมาเลย ถ้ามีคนที่เข้ามา แล้วทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่มั่นใจในตัวเอง หรือว่าสงสัยในตัวเองแล้วไม่สามารถทำในสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้ ให้ back down เลยค่ะ อย่าไปยุ่งกับคนเหล่านี้นะคะ แล้วก็กลับมาอยู่ในพลังงานของคุณที่เป็นเหมือนกระทิงดุอ่ะ อืมนะคะ แล้วก็ทำในสิ่งที่คุณต้องการได้เลย Kangaroo นะคะ unsettled time need to plan ahead นะคะ มันจะมีช่วงเวลาของการที่คุณแบบไม่แน่ใจไม่แน่นอน อันนี้ก็ดูสัญญาณว่าคุณ คุณเชื่อตัวเองได้มากแค่ไหนนะคะ มันจะมีจุดที่คุณสามารถเชื่อตัวเองได้อยู่ เพราะว่าคุณเป็น The Hermit อะคือมันเงียบมากพอจนคุณสามารถที่จะเชื่อในสิ่งที่เสียงในใจบอก เพราะฉะนั้นเนี่ยให้วางแผนดีๆในการทำงานเนาะประมาณนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีตุลขอบคุณมากที่เข้ามาเปิดเอ่อเข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ส่วนใครที่อยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์กันเข้ามาได้นะคะกระต่ายโพสต์ไว้ใน description ข้างล่างเป็นการดูดวงแบบอัดคลิปนะคะเอ่อเป็นการตอบคำถามเท่านั้นนะ ยังไม่มีการโทรนะคะ เพราะฉะนั้นก็ลองมาเช็คดูคิวกันก่อนได้นะคะ แล้วค่อยโอนเงินเนาะประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเดือนหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว ขอบคุณมาก อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กัน หรือกดหัวใจรัวๆมาให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย